สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกล ลั่น เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ นายณัฐวุฒิ บัวประทุม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายนิกร จำนง สสบัญชีรายชื่อ พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะเลขานุการ กมธ.ระบุว่าการใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ เบอร์เดียวกันนั้นอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าประเด็นการใช้เบอร์เดียวกัน ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยเฉพาะอาจขัดกับมาตรา เก้าสิบ ที่ระบุว่าจะต้องส่งสสเขตก่อน จึงจะสามารถส่งสสบัญชีรายชื่อได้ ทั้งนี้ ในรัฐธรรมนูญไม่เคยกำหนดว่าการออกหมายเลขจะต้องออกในขณะที่มีการเปิดรับสมัครทันที เพราะการออกหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเป็นไปตามกฎหมายลูก ดังนั้น การใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศจึงไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ขัดรัฐธรรมนูญ ส่วนกรณีที่มีการเห็นแย้งและต้องการจะนำไปสู่การวินิจฉัยตีความในอนาคต ก็เป็นดุลยพินิจของบุคคลนั้น แต่พรรคก้าวไกลยืนยันว่ากรณีดังกล่าวไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน นายณัฐวุฒิยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนประเด็นว่าจะออกหมายเลขให้กับผู้สมัครทันทีหรือไม่ กฎหมายลูกที่มีอยู่ในปัจจุบันเขียนระบุไว้ว่า การออกหมายเลขผู้สมัครเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะพิจารณาคุณสมบัติผู้สมัครสสว่าครบถ้วนหรือไม่ จึงจะออกหมายเลขได้ ดังนั้น ในประเด็นนี้จึงสามารถแก้ไขข้อความและเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกันได้ เมื่อถามว่าแนวโน้มการโหวตประเด็นบัตรสองใบเบอร์เดียวกันนั้น หรือบัตรสองใบคนละเบอร์ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร นายณัฐวุฒิกล่าวว่า ตนไม่ทราบว่ากมธ.แต่ละคนนั้นจะลงมติในประเด็นนี้อย่างไร แต่ตลอดการพิจารณาที่ผ่านมาเสียงแต่ละฝ่ายมีความก้ำกึ่งกัน โดยกมธ.ที่มาจากภาคการเมืองจะเห็นข้อจำกัดและปัญหาในการใช้บัตรคนละเบอร์กัน ส่วนกมธ.ที่มาจากฝ่ายสวก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่าง อย่างไรก็ตามสวหลายคนเคยผ่านการเลือกตั้งและอยู่ในสนามการเมืองมานาน น่าจะมี น่าจะเห็นปัญหาจากการใช้บัตรสองใบคนละเบอร์ดังนั้น หากต้องการให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสะดวกกับประชาชนที่สุด การใช้บัตรสองใบเบอร์เดียวกันจะตอบโจทย์ที่สุด ซึ่งไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เพราะสามารถเขียนให้ครอบคลุมสมบูรณ์ในกฎหมายลูกที่กำลังร่างขึ้นได้ สำหรับก้าวไกลมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าการใช้บัตรสองใบเบอร์เดียวกันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่สุด แต่ไม่ว่าผลการลงมติจะเป็นอย่างไรพรรคก้าวไกลก็ยอมรับ ซึ่งความจริงแทบจะไม่มีผลต่อผู้ที่จะลงคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลที่สามารถแยกแยะได้ว่าจะเลือกใครเป็นสสเขต และจะเลือกกาให้กับพรรคก้าวไกลเพื่อให้ได้สสบัญชีรายชื่อ คุณณัฐวุฒิกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง อุ๊งอิ๊ง หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย สนามการเมืองเคลื่อนไหวคึกคัก พรรคใหญ่ แชมป์หลายสมัยอย่างเพื่อไทย กับพรรคใหม่ ฟอร์มหรู เศรษฐกิจไทย เปิดตัวทีมบริหารอย่างฮือฮา โดยเฉพาะการเปิดตัว เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงเข้ามามีบทบาท ร่วมขับเคลื่อนพรรค รับเลือกตั้งใหญ่ที่ใกล้จะมาถึง แพทองธารชินวัตรขยับอีกก้าว เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ระหว่างทำกิจกรรมที่จังหวัดอุดรธานี อันสุดอบอุ่นตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พรรคพี่ของพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้แพทองธารเปิดตัวเข้ามาพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม ขณะเดียวกันพรรคยังขยับพวงเพชร ชุนละเอียด ซึ่งทำงานเบื้องหลังมานานออกมายืนเบื้องหน้า ทำหน้าที่ผอ.เลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทย ฝากฝั่งของพรรคใหม่อย่างฟอร์มหรูเศรษฐกิจไทย เพิ่งเลือกพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา นั่งหัวหน้าพรรค ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นั่งเลขาธิการพรรค พร้อมกับแต่งตั้งกรรมการบริหารหลายตำแหน่งโดยมีธนพรศรีวิราช ศรีภรรยาของธรรมนัส ทำหน้าที่เหรัญญิกพรรค คุมบัญชี ดูแลการเงินพรรค แพทองธารชินวัตรชื่อเล่นอุ๊งอิ๊ง เกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุย่าง สามสิบหก ปี ลูกสาวคนสุดท้องของคุณทักษิณชินวัตร คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ มีโอ๊คพันทองแท้เป็นพี่ชาย และเอมพินทองทาเป็นพี่สาว จบโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ และมาแตรเดอีวิทยา รัฐศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทการบริหารจัดการโรงแรม มหาวิทยาลัยเซอเรย์อังกฤษ ทำงานตำแหน่งบริหารธุรกิจของครอบครัวนับสิบบริษัท ผู้ถือหุ้นรายใหญ่สูงสุด บริษัท เอส ซี Assets Corporation จำกัด มีนาคม หกสอง เข้าพิธีวิวาห์กับปอ ปิฎก สุขสวัสดิ์ มีลูกสาว หนึ่งคน เปิดตัวเข้าสู่สนามการเมือง ประเดิมด้วยตำแหน่งประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย ขึ้นเวทีโชว์วิสัยทัศน์ครั้งแรกในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทั่งรับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเมื่อ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ประกาศรวมพลังร่วมใจ สิบสี่ ล้านเสียง สมัยไทยรักไทย พลังประชาชน นำทัพเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ ตั้งเป้าหมายจัดตั้งรัฐบาลขจัดระบอบเผด็จการ ยืนยันทุกคนในพรรคพร้อมทำงานแก้ไขปัญหาประเทศที่กำลังวิกฤต สำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยยุบสภาเมื่อไหร่ ค่อยว่ากัน ความคืบหน้าล่าสุด เป้าหมาย สองร้อยแปดสิบ สส เพื่อไทย จังหวะก้าวสุขุมทางการเมือง ไม่ว่าการเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทยที่อุดรธานีไม่ว่าการเปิดตัวให้สัมภาษณ์ ยาวผ่านทางช่องทางยอดนิยมอย่างของวูดดี้ ของนางสาวแพทองธารชินวัตรล้วนเป็นตามจังหวะก้าวเป็นจังหวะก้าวของการปรับองค์กรอย่างเป็นรูปธรรมของพรรคเพื่อไทยเป็นจังหวะก้าวที่มีการตระเตรียมในลักษณะพิมพ์เขียวอย่าได้แปลกใจหากที่จะมีเสียงแย้งสวน ดังมาจากในบางส่วนของทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าจะในฐานะ กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีไม่ว่าจะในฐานะอนุกรรมการด้านสื่อและการวางแผน เมื่อประสานเข้ากับท่วงทำนอง ดุดันจากแกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อประสานเข้ากับท่วงทำนอง หมิ่นหยามดูแคลนจากแกนนำมวลมหาประชาชน ก็เป็นสภาพการที่สามารถเข้าใจได้ในทางการเมืองไม่ว่าจะมองจากสองอดีตนายกรัฐมนตรีจากมหานครดูไบเมื่อจะมองจากความจัดเจนที่รวมกันเป็นคลังสมอง ยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย การดิ้นจากกลุ่มที่แวดล้อมอำนาจเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และนี่คือประการที่จะต้องฝ่าฟัน และเอาชนะผ่านการเลือกตั้งทุกอย่างก็เหมือนกับที่นางสาวแพทองธารชินวัตรได้สรุปออกมาเป็นระบบ เป้าหมายอย่างแท้จริงในการปักธงแลนสไลด์คือการเอาชนะในการต่อสู้กับเผด็จการ น่าสังเกตว่าแม้ในส่วนของผู้กุมอำนาจจะออกมา สบประมาทและเย้ยหยันแต่ก็ยอมรับเงียบๆในสถานะของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่จะได้รับการเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งบทสรุปเช่นนี้ไม่เพียงความสำเร็จของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยหากแต่ความคึกคักในปัจจุบันได้กลายเป็นบทสรุปร่วมอยู่แล้วในทางการเมือง เป็นประเด็นที่ จึงเห็นอยู่ว่าที่สามารถทำให้ สองร้อยแปดสิบ สสตามเป้าหมาย หรือว่าอย่างน้อยที่สุด สามารถ ทะลุหลัก สองร้อย ไปได้จนถึง สองร้อยห้าสิบ หรือไม่ เมื่อปักธงและกำหนดเป้าหมายได้อย่างนี้ ท่าทีของพรรคเพื่อไทย อันสำแดงผ่านนางสาวแพทองธารชินวัตร จึง นิ่งสงบประสานกับการสร้างพันธมิตรในแนวร่วม ขึ้นมาอัตโนมัติ ทั้งก้าวไกลเสรีรวมไทย ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรในแนวร่วมพรรค ตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน หรือแม้ในการเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่คือจังหวะก้าวอันเปี่ยมด้วยวุฒิภาวะในทางการเมือง